จังหวัดมุกดาหารจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยแยกออกมาจากจังหวัดนครพนม เป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศไทย และเป็นจังหวัดที่ สิบเจ็ด ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ในแอ่งสกลนคร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สี่พันสามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองจุดเจ็ด ล้านไร่ ทิศเหนือติดกับจังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนม ทิศตะวันออกติดกับแขวงสะหวันนะเขต ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงกั้นเป็นพรมแดนยาวถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ทิศใต้ติดกับจังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร และจังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหารแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองมุกดาหาร คำชะอี ดอนตาล นิคมคำสร้อย ดงหลวง ว่านใหญ่ และอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เป็นจังหวัดชายแดนสำคัญ เป็นที่ตั้งของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขต เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทย เข้ากับแขวงสวรรณเขต ของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก ที่เริ่มต้นจากเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา ผ่านไทย ลาว และไปสิ้นสุดที่เมืองดานังประเทศเวียดนาม เป็นประตูสู่อินโดจีนที่นับวันจะทวีความสำคัญมากขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และเส้นทางการท่องเที่ยว มีคำขวัญประจำจังหวัดว่า หอแก้วสูงเสียดฟ้า ผาเทิบแก่งกระเบา แปดเผ่าชนพื้นเมือง หรือเรื่องมะขามหวาน กลองโบราณล้ำเลิศ ถิ่นกำเนิดลำพญา ตระการตาชายโขง เชื่อมโยงอินโดจีน มุกดาหารโดดเด่นในด้านความหลากหลายของเชื้อชาติ มีชนพื้นเมืองต่างๆ อาศัยอยู่ถึง แปด ชาติพันธุ์ คือ ไทยอีสาน ภูไทยหรือผู้ไทย ไทยข่าหรือบรู โซ่ ไทยกะเลิง ไทยแสก ไทยย้อ และไทยกุลา มุกดาหารจึงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามที่หลากหลาย และมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากมาย รวมถึงความผูกพันของชีวิตผู้คนกับสายน้ำโขง ผ่านความคิดความเชื่อความศรัทธา เกิดเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะเส้นทางแห่งศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคราชลุ่มน้ำโขง ที่ถือเป็นอีกหนึ่งความเชื่อ ที่อยู่คู่กับคนมุกดาหาร สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ทั้งที่เป็นสิ่งที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความเชื่อความศรัทธาเหล่านี้หายไป ตรงกันข้าม กลับกลายเป็นความเชื่อที่รวมไว้ซึ่งความศรัทธาของคนชาวมุกดาหาร ที่เชื่อว่าองค์พญานาคเป็นเทพที่คอยปกปักรักษา คุ้มครองผู้คนให้มีแต่ความสุข ความเจริญมาอย่างยาวนาน ชาวมุกดาหารมีความเชื่อว่า บริเวณแม่น้ำโขง ตรงเสาต้นที่สองของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขต บ้านบางทรายใหญ่ ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร เป็นถ้ำพญานาค หรือปากประตูไปสู่เมืองบาดาล ซึ่งเป็นจุดที่เหล่าพญานาคจะเวียนกันขึ้นมาให้พร และปกปักรักษาลูกหลานชาวมุกดาหาร รวมทั้งผู้ที่มาสักการะขอพร ให้อยู่เย็นเป็นสุข โดยในระหว่างการก่อสร้างสะพาน ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดต่างๆมากมาย ที่ทำให้การก่อสร้างสะพานสะดุด ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า นี่เป็นการกระทำที่ลบหลู่ต่อเหล่าพญานาค จนกระทั่งได้มีการตั้งศาลพญานาค แล้วทำพิธีอัญเชิญเหล่าพญานาคขึ้นมา บวงสรวงบอกกล่าวขอขมา จึงสามารถทำการก่อสร้างสะพานต่อได้จนแล้วเสร็จ จากความเชื่อที่มีต่อองค์พญานาคนี้เอง จึงทำให้จังหวัดมุกดาหาร ได้สร้างรูปปั้นพญานาคไว้เพื่อเคารพสักการะบูชา โดยรูปปั้นองค์พญานาคองค์ใหญ่หลักๆมีสามองค์ ได้แก่ พญาอนันตนาคราช องค์พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช และพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราช หรือปู่ศรีมุกดา พญาอนันตนาคราช เป็นพญานาคองค์แรกที่ชาวมุกดาหารสร้างขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อครั้งการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขต ตั้งอยู่ที่บ้านบางทรายใหญ่ ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร องค์พญาอนันตนาคราช เป็นรูปปั้นองค์พญานาคขนาดใหญ่ พันล้อมรอบเสาต้นใหญ่ หันหน้าออกสู่แม่น้ำโขง รูปร่างสง่างาม ดูใจดีเป็นมิตร น่าเกรงขาม เล่ากันว่า พญาอนันตนาคราช องค์ท่านจะมีกายที่ใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่สิ้นสุด มีถึง หนึ่งพัน เศียร มีอิทธิฤทธิ์ สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ และสามารถจะแปลงร่างเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดาได้ พญาอนันตนาคราช เป็นพญานาคประจำองค์พระนารายณ์หรือพระวิษณุ ผู้เป็นแท่นบรรทมขององค์พระนารายณ์ที่ครอบครองเกษียรสมุทรหรือทะเลน้ำนม เป็นพญานาคราชที่อยู่ในตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีพระมเหสีคือ นางพญาอุสาอนันตนาวดี ผู้เป็นพญานาคินีประจำองค์พระแม่ลักษมี องค์พระมเหสีของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ ที่ใกล้ๆกันยังมีรูปปั้นย่านาคน้อย ล้อมรอบด้วยรูปปูนปั้นพญานาคพ่นน้ำ สำหรับองค์ปู่พญาอนันตนาคราชและย่านาคน้อยนี้ ประชาชนในพื้นที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะในแถบลุ่มแม่น้ำโขง ต่างมีความศรัทธาและความเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลโชคลาภและคุ้มครองปกปักรักษา ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขได้ จึงทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ต่างหลั่งไหลกันมาสักการะบูชา ขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันหยุดและวันสำคัญต่างๆ เชื่อกันว่า ใครที่ได้มาสักการะขอพรกับองค์พญาอนันตนาคราช ณ ศาลปู่พญานาคแห่งนี้ มักจะได้สมปรารถนา ทั้งเรื่องโชคลาภ หน้าที่การงาน จนทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวแห่งใหม่ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวมุกดาหาร ซึ่งในระหว่างวันที่ แปด และ เก้า มิถุนายนของทุกปี ชาวมุกดาหารจะจัดพิธีบวงสรวงบูชาพญาอนันตนาคราช และครอบครัวพญานาคทั้งหลายอย่างยิ่งใหญ่ ถือเป็นการขอขมาแก่เหล่าพญานาค และต่อพระแม่คงคา และในเทศกาลออกพรรษา ชาวมุกดาหารได้มีการจัดกฐินน้ำบูชาพญานาค หนึ่งเดียวในจังหวัดลุ่มน้ำโขง ต่อเนื่องมาเป็นเวลา สิบสาม ปีแล้ว กฐินน้ำบูชาพญานาค เป็นประเพณีความเชื่อเพื่อบูชาพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำโขง ขอขมาพระแม่คงคา และสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยกฐินจะทอดถวายแด่พระภิกษุที่จำพรรษาวัดริมโขง ชุมชนนาโปใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร โดยเชื่อว่าพญานาค ซึ่งอาศัยอยู่ใต้บาดาลในแม่น้ำโขง มีความศักดิ์สิทธิ์ ได้ปกป้องคุ้มครองรักษา ประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารให้มีความร่มเย็นเป็นสุข และมีความปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน องค์พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช สร้างจากงบพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกแบบโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด เป็นรูปปั้นพญานาคหินอ่อนสีขาวองค์ใหญ่ ความสูงวัดจากพระนาภีถึงพระเศียร สิบเอ็ด เมตร สิบเอ็ด เซนติเมตร ความยาวรวมจากเศียรถึงหางประมาณ ห้าสิบเอ็ด เมตร สี่สิบ เซนติเมตร ตั้งตระหง่านอยู่ภายในบริเวณแก่งกระเบา ตำบลป่งขาม อำเภอว่านใหญ่ อยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารไปทางทิศเหนือประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชเป็นชื่อที่พระราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารวัดศรีบุญเรืองอำเภอเมืองมุกดาหารเป็นผู้ตั้งชื่อให้สอดคล้องกับชื่อของจังหวัด โดยคำว่าศรีหมายถึงความเป็นสิริมงคลความรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์ มุกดาหมายถึงอัญมณีหนึ่งในนพเก้าของไทยมีสีขาวหมอกมัวคล้ายหมอกน้ำค้างยามเช้าดังนั้นพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชจึงมีความหมายถึงพญานาคผู้นำความเป็นสิริมงคล และความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มาสู่จังหวัดมุกดาหาร พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช เป็นประติมากรรมพญานาคเกล็ดหินอ่อนสีขาวหมอกมัวเป็นสีประจำจังหวัด ประดับด้วยเกล็ดหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตั้งโดดเด่นเป็นสง่าริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณแก่งกระเบาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องราวของพญานาค ตามตำราวิชาการและตำนานท้องถิ่นเชื่อว่าพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชเป็นพญานาคราชประจำองค์พระศิวะเทพหรือพระอิศวรเจ้า มีพระวรกายเป็นสีเทา พระนาภีและพระเศียรเป็นสีแดงมีพระเศียรตั้งแต่หนึ่งเศียร สามเศียร ห้าเศียร เจ็ดเศียร ถึงเก้าเศียรแล้วแต่ปางมีอุปนิสัยตรงไปตรงมาดูภายนอกมองว่าดุร้ายแต่แท้ที่จริงแล้วจิตใจดีรูปร่างสง่างามชอบศึกษาธรรมะ ชาวมุกดาหารมักเดินทางมากราบไหว้สักการะขอพรและลอดใต้ท้องเพื่อความเป็นสิริมงคลสามจุด สามประการ จุดที่หนึ่งเพื่อขอความสำเร็จ จุดที่สองเพื่อขอความร่ำรวย และจุดที่สามเพื่อขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เชื่อกันว่าผู้ใดที่ได้มากราบไหว้สักการะขอพรและได้ลอดท้ององค์พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชแล้วชีวิตจะพบแต่ความสุขความเจริญและสมหวังดังคำอธิษฐานจึงทำให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่นกลายเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งของจังหวัดมุกดาหารนอกจากนี้ภายในบริเวณแก่งกระเบายังมีลานชมวิว สิบสอง ปีนักษัตรและลานวัฒนธรรมแปดชนเผ่าให้นักท่องเที่ยวได้แวะชมถ่ายภาพและพักผ่อนแบบสบายๆกับวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำโขงมีร้านอาหารไว้บริการมากมายหลายร้านโดยมีเมนูหมูหันแก่งกระเบาหมูหันเนื้อนุ่มหนังกรอบรสชาติอร่อยตามแบบฉบับสูตรเด็ดของท้องถิ่นเป็นอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของที่นี่ แก่งกระเบาสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีแต่ช่วงที่มีความสวยงามมองเห็นแก่งหินกลางลำน้ำโขงคือช่วงระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคม พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปานาคราชหรือองค์ปู่ศรีมุกดาเป็นองค์พญานาคที่ได้ชื่อว่าเป็นรูปปั้นพญานาคที่งดงามและมีขนาดใหญ่ที่สุดในแผ่นดินไทยถือเป็นแลนด์มาร์คสุดอลังการของจังหวัดมุกดาหารตั้งอยู่บนภูเขาสูงในวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมเขตอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองมุกดาหารอยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารไปทางทิศใต้ตามเส้นทางมุกดาหารดอนตาลประมาณห้ากิโลเมตร พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปานาคราชเป็นรูปปั้นพญานาคเศียรเดียวองค์ใหญ่ที่นายประพัฒน์มณิสาศิลปินปูนปั้นพื้นบ้านชาวอุบลราชธานีเป็นผู้ออกแบบ แม้ท่านจะไม่ได้จบด้านศิลปะมาโดยตรงแต่ก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พญานาคเป็นอย่างมากจึงสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างงดงามยิ่ง ขนาดลำตัวยาวหนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตรเลื้อยขดไปมาดูราวกับมีชีวิต เกล็ดสีน้ำเงินเข้มอมเขียวเป็นประกายเมื่อต้องแสงแดดจะงดงามยิ่งนัก สูงประมาณยี่สิบเมตรชูคอหันไปทางแม่น้ำโขงเบื้องล่างประหนึ่งเหมือนจะคอยคุ้มครองป้องภัยให้ชาวมุกดาหาร ว่ากันว่าองค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานาคราชได้ถูกอัญเชิญมาจากบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองมุกดาหารสวรรณเขตที่เชื่อว่าเป็นทางขึ้นลงขององค์พญานาคทั้งหลายโดยดำริของพระมหามงคลมังคลคุโนรองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารเจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมเพื่อให้องค์พญานาคมาคอยปกปักรักษาองค์พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาภูมโนรมซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในวาระเฉลิมฉลองการก่อตั้งวัดครบหนึ่งร้อยปีและครบรอบสามสิบหกปีจังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อกันว่าผู้ที่ได้มากราบไหว้สักการะขอพรองค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานาคราชด้วยดอกไม้ธูปเทียนและผ้าแดงที่เขียนชื่อตัวเองไปผูกไว้กับต้นไม้รอบๆองค์พญานาคตั้งจิตอธิษฐานแล้วเดินลอดท้องทั้งเจ็ดช่องจะมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยแข็งแรงรุ่งเรืองอายุยืนโดยในแต่ละช่องก็จะได้รับพรมงคลที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้เป็นที่กล่าวขานโจษจันว่าผู้ที่ได้มาขอพรกับองค์พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปานาคราชเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ จะได้รับแต่ความเป็นสิริมงคล ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย มีโชคลาภวาสนาที่ยิ่งใหญ่ตลอดไป บริเวณที่ตั้งขององค์พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปานาคราชยังเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของเมืองมุกดาหารสามารถมองเห็นหอแก้วมุกดาหารแม่น้ำโขงรวมถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวและฝั่งประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ไกลสุดลูกหูลูกตาตลอดทั้งวันจึงมีผู้คนเดินทางขึ้นมาเที่ยวชมกันอย่างไม่ขาดสาย จากความเชื่อความศรัทธาในเรื่องพญานาคของชาวจังหวัดมุกดาหารทั้งสามแห่ง จึงกลายเป็นแลนด์มาร์คเส้นทางท่องเที่ยว เมืองพญานาคาจังหวัดมุกดาหาร และสิ่งที่น่าอัศจรรย์อีกอย่างคือ การที่พญานาคทั้งสามองค์ และองค์พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ตั้งอยู่ในลองติจูดเดียวกันกับองค์พระธาตุพนม จึงเป็นที่มาของความมหัศจรรย์เมืองนาคามุกดาหาร ที่นักท่องเที่ยวพากันหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพร องค์พญานาคทั้งสามองค์ และองค์พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ เส้นทางพญานาคามุกดาหาร เป็นอีกเส้นทางหนึ่งของเส้นทางท่องเที่ยวความเชื่อ ความศรัทธา พญานาคาลุ่มน้ำโขงมุกดาหาร ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจในความวิจิตรการตาขององค์พญานาคทั้งสาม และยังอิ่มบุญอิ่มใจในการไหว้พระขอพร องค์พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์อีกด้วย
สองพันสามร้อยสิบสาม เกิดเมืองงามตั้งอยู่หม่องนี้ เมื่อเจ้าจันทากินรี มาสร้างบ้านสร้างเมืองเรืองนาม เมืองที่มีแปดชนเผ่า เมืองที่มีแต่คนน้ำใจงาม แหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามงามแหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามงามมีวัฒนธรรมประเพณีหลากหลาย มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเฮา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวมายามมุกดาหาร บ้านเฮา